เรื่องต่อมานะคะก็จะเป็นเรื่องของฟังก์ชันเพิ่มกับฟังก์ชันลดนะคะ ในส่วนของฟังก์ชันนะคะมันก็จะมีถ้าเราพูดถึงในเรื่องของถ้ามันเป็นลักษณะของกราฟนะคะ มันก็จะมีช่วงที่กราฟเพิ่มแล้วก็กราฟลดนะคะ ก็เหมือนกันความสัมพันธ์ของฟังก์ชันนี้ก็จะมีทั้งช่วงที่มันเป็นฟังก์ชันเพิ่ม แล้วก็ช่วงที่เป็นฟังก์ชันลดนะคะ ตามนิยามที่เขาให้มาตรงนี้เขาบอกว่าการที่มันจะเป็นฟังก์ชันเพิ่มนะคะ หมายความว่าถ้าเกิด x 1นะคะน้อยกว่า x 2หมายความว่า fx 1ก็ต้องน้อยกว่า fx 2ด้วยนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกไปแล้วว่า fx ตัวเนี้ยเดิมทีมันคือ y ถูกไหมคะ มันคือ y 1กับ y 2หมายความว่าโอเคถ้า x 1น้อยกว่า x 2 y 1ก็ต้องน้อยกว่า y 2ด้วย หมายความว่ามันจะไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นฟังก์ชันเพิ่ม แต่ถ้าเกิดว่ามันสวนทางกันหรือมันย้อนกันนะคะ อย่างเช่น ถ้า x 1น้อยกว่า x 2แล้ว fx 1มันมากกว่า fx 2หรือ y 1ตัวนี้มันมากกว่า y 2หมายความว่าตัวนี้จะเป็นฟังก์ชันลดนะคะ ถ้าดูในลักษณะของกราฟ เวลาเราพิจารณากราฟ ให้พิจารณาจากทางซ้ายไปทางขวานะคะ หรือพิจารณาว่าโอเคค่า x มันค่อยๆเพิ่มขึ้น เพราะจากนิยามของเราตรงนี้ x 1มันน้อยกว่า x 2ถูกไหมคะ หมายความว่า x 1น้อยกว่า x 2 x 1ต้องอยู่ทางด้านซ้ายนะคะ ก็เลยพิจารณาจากซ้ายไปขวาว่าโอเคถ้า x ค่อยๆเพิ่มขึ้นค่า y จะมีค่าเป็นยังไง ถ้า x เพิ่มขึ้น y ก็เพิ่มขึ้นตามกราฟแบบนี้ด้วย หมายความว่าตัวนี้จะเป็นฟังก์ชันเพิ่ม แต่ถ้าเกิดว่า x เพิ่มขึ้นแต่ y ดันมีค่าลดลงนะคะ ตรงนี้ลักษณะแบบนี้จะเป็นฟังก์ชันลดโอเคเนาะทีนี้แบบฝึกหัดที่คุณครูฝากไปทำนะคะ การบ้านที่อยู่ในหน้าที่ 11 กับหน้าที่ 12 นะคะ ในส่วนของข้อที่ 1 ตัวนี้จะเป็นการพิจารณากราฟว่ากราฟที่เขาให้มาตรงนี้นะคะ เป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือลด เด็กสามารถดูตามกราฟได้เลย โดยพิจารณาจากซ้ายไปขวานะคะ แต่ละช่วงนี่เห็นชัดเจนเลยว่าจากซ้ายไปขวาตรงนี้เพิ่มขึ้น ตรงนี้ลดลง แล้วช่วงสุดท้ายตรงนี้เพิ่มขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เพิ่ม ตัวนี้ลด ตัวนี้เพิ่มนะคะ ไม่ต้องไปสนใจหัวลูกศรที่มันมีมาไว้ตรงนี้ มันเป็นการบอกเฉยว่ากราฟมันยังมีคงมีต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จากที่เราแบ่งมาได้ 3 ช่วงในกราฟข้อที่ 1 ตรงนี้นะคะ กราฟที่เป็นฟังก์ชันเพิ่มก็อยู่ในช่วงนี้ ลูกศรหมายความว่ามันมาจากก่อนหน้านี้มันมีไปเรื่อยๆเลยถูกไหมนั่นก็คือ infinity เพราะฉะนั้นตรงนี้จะตั้งแต่ลบ infinity มาจนถึงช่วงนี้นะคะ ให้เราพิจารณาบนค่าของแกน x นะคะ ดูที่แกน x มาตั้งแต่ลบ infinity จนถึงช่วงปิด 1 เป็นจุดทึบ เพราะฉะนั้นเป็นช่วงปิด ช่วงของฟังก์ชันเพิ่มมีอีกอันนึงถูกไหม ตั้งแต่ตรงนี้จุดนี้นะคะก็คือ 4 ตั้งแต่ช่วงปิด 4 ไปจนถึง infinity นะคะ ตามหัวลูกศรที่มีบอกว่าตอบมีต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงเปิดช่วงปิดสัญลักษณ์การเขียน ตัวนี้เด็กๆก็ห้ามลืมนะคะ ไปทบทวนมาให้ดี ทีนี้ฟังก์ชันลดของเราก็จะอยู่ในช่วงปิด 1 จนถึงปิด 4 ตัวนี้เนาะมีแค่ช่วงเดียวก็ตอบแค่ช่วงเดียว ถ้ามันมีหลายช่วงก็ใช้ union มาในการเชื่อมนะคะก่อนตอบ ต่อมาข้อที่ 2 ตัวนี้เป็นฟังก์ชันเพิ่ม ตัวนี้ลดนะคะ ก็จะเป็นฟังก์ชันเพิ่มแต่ลบ infinity มาจนถึงปิดตัวนี้นะคะ 2 ต่อมาช่วงฟังก์ชันลดก็จะเป็นตั้งแต่ปิด 2 ไปจนถึงบวก infinity ตัวนี้ ต่อมาข้อที่ 3 ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ค่อยๆไล่ไปที่ช่วงนี้ ลด เพิ่ม ลดนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงแรกเป็นฟังก์ชันลดก็ตั้งแต่ลบ infinity มาจนถึงปิดเท่าไหร่ ปิด 0 union กับตั้งแต่ช่วงปิด 1 จนถึง infinity ช่วงฟังก์ชันเพิ่มก็ตั้งแต่ปิด 0 จนถึงปิด 1 นะคะข้อต่อไปตัวนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันเพิ่ม ลด แล้วก็เพิ่มนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะได้เป็นตั้งแต่ช่วงปิด ช่วงลบ infinity นะคะ ช่วงฟังก์ชันเพิ่ม ลบ infinity มาจนถึงปิด1ลบ1 union กับ 1 ไปจนถึง infinity อีกช่วงฟังก์ชันลดก็จะเป็นช่วงปิด ลบ1มาจนถึงปิด 1ต่อมาตรงนี้นะคะเป็นฟังก์ชัน ลด เพิ่ม ลด ทีนี้มีทั้งช่วงที่มันเป็นช่วงจุดทึบแล้วก็จุดโปร่ง เพราะฉะนั้นถ้าเป็นช่วงจุดทึบเด็กก็ตอบเป็นช่วงปิด ถ้าจุดโปร่งก็จะเป็นช่วงเปิด เพราะฉะนั้นอันแรกฟังก์ชันลดนะคะ ในช่วงตั้งแต่ปิดลบ5มาจนถึงปิดเท่าไหร่เนี่ยลบ1ลบ2ลบ2นะคะ ฟังก์ชันเพิ่มช่วงต่อมาตั้งแต่ตรงนี้เป็นลบ2อ่ะ ตั้งแต่ช่วงเปิดลบ2อ่ะ ดูดีๆนะ ตรงนี้เป็นช่วงปิด ตรงนี้เป็นช่วงเปิดนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นตั้งแต่ช่วงเปิดลบ2มาจนถึงตรงนี้นะคะ ช่วงนี้ก็คือ2ก็จะเป็นอีกปลายหนึ่งเป็นช่วงปิดก็จะเป็นจุดทึบนะคะ เป็นช่วงปิด ฟังก์ชันลดอันสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น union กัน ถูกไหมตั้งแต่ช่วงเปิด2ไปจนถึง infinity ต่อมา ข้อสุดท้ายตรงนี้นะคะ อันแรกเป็นช่วงฟังก์ชันเพิ่ม ลด เพิ่ม ลดนะคะ ไล่จากซ้ายไปขวาเสมอเนาะเพราะฉะนั้นนี้เพิ่มก็จะเป็นตั้งแต่ลบ infinity มาจนถึงตรงนี้คืออะไรเนี่ยลบ1ลบ2ลบ3ถึงปิดลบ3นะคะ union กับอีกช่วงหนึ่งก็คือตั้งแต่ปิด0จนถึงตัวนี้ นะคะ ก็คือปิด5ในขณะที่ฟังก์ชันลดก็คือตั้งแต่ปิดลบ3จนถึงปิด0 union กับช่วงปิด5ไปจนถึง infinity โอเค อันนี้ก็เป็นการดูกราฟนะคะ ไล่จากซ้ายไปขวาดูช่วงเปิดช่วงปิดให้ดี นะคะ นี่มีออกข้อสอบแน่นอน นะคะ ทีนี้เรามาดูในกรณีที่ไม่ได้ให้มาเป็นกราฟนะคะ ให้มาเป็นความสัมพันธ์ฟังก์ชันว่า โอเค f(x) เท่ากับ 4x บวก1นะคะ ซึ่งอันนี้อีกหนึ่งจุดที่ต้องระวังในการตรวจสอบฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลดนะคะ ในกรณีแบบนี้ก็คืออย่าลืมดูช่วงว่าช่วงของฟังก์ชันตัวนี้มันเกิดขึ้นในช่วงไหน เพราะอย่างที่บอกว่า กราฟของฟังก์ชัน1ฟังก์ชันมันมีได้หลายแบบนะคะทั้งช่วงที่เป็นเพิ่มช่วงที่เป็นลด เพราะนั้นการที่เราจะดูว่ามันเป็นเพิ่มหรือเป็นลดช่วงมีความสำคัญด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เขาก็เหมือนมาแล้วว่าโอเคตั้งแต่ช่วงลบ infinity จนถึงปิดศูนย์นั่นหมายความว่าตรงเนี้ยทั้งหมดส่วนใหญ่ตัวเนี้ย มันเกิดขึ้นในช่วงที่ x เป็นลบถูกไหมนะคะเกิดขึ้นช่วงที่ x มันมีค่าเป็นลบตั้งแต่ลบ infinity ลบ1ลบ2ลบ3ลบ4ลบอะไรก็ว่าไปจนถึงปิดศูนย์เพราะฉะนั้นจากข้อนี้นะคะเราพิจารณาก่อนว่าโอเคถ้าเกิดว่าการที่เราพิจารณาว่ามันเป็น ฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลดนะคะก็คือถ้า x 1น้อยกว่า x 2แล้วตัวนี้ นะคะ f x 1น้อย กว่า f x 2ตรงนี้จะเป็นเพิ่มนะคะเป็นฟังก์ชันเพิ่มก็คือมันไปในทิศทางเดียวกันถูกไหม ในขณะที่ถ้าเรามี x 1น้อยกว่า x 2นะคะ แล้วฟังก์ชันของมัน f x 1ตัวนี้ มากกว่า f x 2ตัวนี้จะเป็นฟังก์ชันลดโอเคไหมมี2แบบ นะคะเป็นฟังก์ชันเพิ่มกับฟังก์ชันลดถ้าไปในทิศทางเดียวกันจะเป็นฟังก์ชันเพิ่มแต่ถ้าเกิดว่ามันย้อนกันตัวนี้น้อยกว่าแต่ตัวนี้มากกว่าจะเป็นฟังก์ชันลดนะคะเพราะฉะนั้นเรามากลับมาดูที่โจทย์ข้อที่1นะคะเขาบอกว่า f(x) เท่ากับ 4x บวก1ดังนั้นในการตรวจสอบนะคะเราก็กำหนดให้ x 1กับ x 2เป็นจำนวนจริงใดๆนะคะแล้วเราก็กำหนดให้ x 1น้อยกว่า x 2ตามที่ตัวนี้ถูกไหมเพื่อดูว่าสุดท้ายแล้วค่าของฟังก์ชันของมันมันมากกว่าหรือมันน้อยกว่า ดังนั้นเราเริ่มจาก x 1กับ x 2นะคะแต่สิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการ 4x บวก1เพราะฉะนั้นเราต้องการ 4x ตอนนี้เรามีแค่ x เราก็ต้องการ 4x เราก็คูณ x เข้าไปทั้ง สมการทั้งสองข้างถูกไหมคะเพราะฉะนั้นตัวนี้แอนของครูทดไว้ให้นะคะ คูณ4ทั้ง สองข้าง ถ้าเราคูณ4เข้าไปทั้งสองข้างก็จะเป็น 4x 1น้อยกว่า 4x 2ซึ่งตัวนี้เกิดขึ้นบนช่วงลบ infinity จนถึง ปิดศูนย์นะคะ หรือใครไม่แน่ใจว่าเฮ้ยมันยังเป็นน้อยกว่าหรือเปล่านะคะให้เด็กตรวจสอบโดยการที่ลองแทนค่าลงไปง่ายๆก็ได้เหมือนข้อนี้มันเกิดขึ้นในช่วงที่เป็นลบถูกไหมคะ x 1กับ x 2ตัวนี้ต้องอยู่ในช่วงที่เป็นลบอยู่แล้วหรือก็คือตั้งแต่ลบ infinity จนถึง0อ่ะคุณครูลองยกตัวอย่างอย่างเช่นถ้าเกิดว่าให้ x 1เป็นลบ3นะคะซึ่งลบ3มันน้อยกว่าลบ2ถูกไหมเรายกตัวอย่างง่ายๆตัวเลขน้อยๆก็ได้นะคะทีนี้เราก็ดูว่าโอเคเอา4คูณทั้งสองข้าง4คูณฝั่งนี้นะคะกับ4คูณฝั่งนี้มันยังคงได้เครื่องหมายน้อยกว่าเหมือนเดิมไหมซึ่ง4คูณลบ3ก็จะเป็นลบ12 4คูณ ลบ2ก็จะเป็นลบ8เพราะฉะนั้นลบ12มันยังคงน้อยกว่าลบ8อยู่เพราะฉะนั้นตรงนี้ต่อให้เราเอาคูณอะไรก็ไปนะคะที่มันเป็นจำนวนบวกนะคะคูณ4ที่เป็นจำนวนบวกเข้าไป กับตัวเลขที่มันเป็นลบยังไงก็จะมีค่าน้อยกว่าเหมือนเดิมนะคะทีนี้เรามี 4x ละเราเหลือบวก1เพราะฉะนั้นเราบวก1เพิ่มเข้าไปนะคะบวก1เพิ่มเข้าไปตรงนี้ บวก 1 ทั้งสองข้างหรือทั้งสมการตรงนี้นะคะ เราก็จะได้เป็น 4x 1บวก 1 น้อยกว่า 4x 2บวก 1 เหมือนเดิมเลย ต่อให้ เราบวก 1 เข้าไปนะคะ ค่าของฝั่งทางด้านซ้ายก็ยังคงน้อยกว่าทางด้านขวามืออยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ มันก็คือ f x 1น้อยกว่า f x 2นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราได้แล้วว่า โอเค เราให้ x 1น้อยกว่า x 2ค่ะ ตัวนี้ เราให้ x 1น้อยกว่า x 2แล้วค่าของฟังก์ชันของมันก็ยังคงน้อยกว่าอยู่ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะตรงตามของนิยามของฟังก์ชันเพิ่มเลย เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่มนะคะ บนช่วงตั้งแต่ลบ infinity จนถึงปิดศูนย์นั่นเอง ต่อมาดูข้อที่2นะคะ ข้อที่2ตรงนี้เขาให้มาเป็น ฟังก์ชัน f(x) เท่ากับลบ x ยกกำลัง2นะคะ เกิดขึ้นบนช่วง 0 จนถึง infinity เพราะฉะนั้นช่วง 0 จนถึง infinity ตรงนี้นะคะ ก็คือช่วงที่ x มีค่าเป็นบวกถูกไหม ก็คือตั้งแต่ 0 1 2 3 4 5 ไล่ไปเรื่อยๆ คือ x ส่วนใหญ่ตรงนี้เนี่ยมีค่าเป็นบวกนะคะ ดังนั้นทำเหมือนเดิมกำหนดให้ x 1น้อยกว่า x 2ข้อนี้เราต้องการลบ x ยกกำลัง2เพราะฉะนั้นเราต้องการ x ยกกำลัง2เราก็จับยกกำลัง2ทั้งสองข้างนะคะ ข้อนี้คุณครูขอไม่เขียนตรงทดตรงนั้นเนาะเราจับยกกำลังสองทั้งสองข้างเลย ตัวนี้มันมีค่าเป็นบวกนะคะ เกิดขึ้นบนช่วงตัวนี้นะคะ 0 จนถึง infinity ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าเรามี บนช่วงมี 2 ยกกำลัง2ก็น้อยกว่า 3 ยกกำลัง2เหมือนเดิมถูกไหมถ้าเรามี 2 น้อยกว่า 3 นะคะ เพราะนี่เป็น 4 น้อยกว่า 9 ก็คงยังเป็นเครื่องหมายเหมือนเดิม แต่ทีนี้เราต้องการลบนะคะ เพราะฉะนั้นเราคูณลบเข้าไปทั้งสองข้าง กลายเป็นว่าพอเด็กๆคูณลบเข้าไปทั้งสองข้าง จาก x ยกกำลังสองที่มันเคยน้อยกว่า 2 ยกกำลังสองพอมันติดลบนะคะ อย่างที่บอกไปว่าถ้าเราคูณลบเข้าไปทั้งสองข้าง เครื่องหมายอาสมการตรงนี้จะต้องเปลี่ยนตรงข้ามเลยนะคะ ตัวอย่างเช่น เหมือนอย่างที่ยกไปเมื่อกี้ เรามี 2 น้อยกว่า 3 ถูกไหมคะ เรายกกำลังสอง มันก็คงยังน้อยกว่า ซึ่งมันก็คือ 4 น้อยกว่า 9 ถูกไหมลูก แต่พอเราคูณ 1 คูณลบเข้าไปทั้งสองข้างกลายเป็นลบ4กับลบ9ยิ่งติดลบมากยิ่งมีค่าน้อย เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยจากลบ4ที่เคยน้อยกว่ามันจะมากกว่าละนะคะ เครื่องหมายจะเปลี่ยนตรงข้ามกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้จากที่เคยเป็นน้อยกว่ามันก็จะมากกว่า เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะ เราก็จะได้ว่า f x 1นะคะ มากกว่า f x 2พอได้มาแบบนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็เลย อ้าว ตัวเนี้ยนะคะ เรามี x 1น้อยกว่า x 2นะ แต่ f x 1มากกว่า f x 2เพราะฉะนั้นมันส่วนทางการตรงนี้ก็เลยเป็นฟังก์ชันลบนะคะก็เลยตอบว่า f นะคะ เป็นฟังก์ชันลดนะคะ บนช่วงปิด 0 จนถึง infinity ต่อมาข้อสุดท้ายนะคะ ข้อนี้เกิดขึ้นในช่วง8ถึง15นะคะ ข้อนี้เป็นอีกหนึ่งข้อที่หลายๆคนตอบผิดนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าช่วงสำคัญเด็กๆต้องพิจารณาว่าช่วงที่เกิดขึ้นของ x ตรงเนี้ย x ตรงเนี้ยมัน เกิดขึ้นบนช่วงไหนนะคะ แล้วก็เราลองแทนค่าดูว่าแทนค่าลงไปในฟังก์ชันแล้วให้ผลลัพธ์เป็นยังไงนะคะ ซึ่งในที่นี้นะคะ x มันจะต้องอยู่ในช่วงตั้งแต่ 8 นะคะ จนถึง 15 ถูกไหมนะคะ x ก็คือ9 10 11 12 13 14 อันนี้ยิ่งมีตัวเลขเป็นแบบชัดเจนเลยว่าให้เราลองยกตัวอย่างได้แค่ไม่กี่ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูตรงนี้เราให้ x 1น้อยกว่า x 2เพราะนั้นจากฟังก์ชันที่เรามี x ลบ7ถูกไหมคะ x 1ลบx 1ลบ7นะคะ ก็มี x 2ลบ7ตัวอย่างเช่น เรามี8ถึง15ถูกไหมเราลองยกตัวอย่างใกล้ๆก็คือ9กับ10ก็ได้นะฝั่งนี้ครูให้เป็น9มันน้อยกว่า10ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น9ลบ7ก็ยังคงน้อยกว่า10ลบ7อยู่ดี เพราะ9ลบ7เหลือ2 10ลบ7เหลือ3ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น2นะคะก็ยังน้อยกว่า3อยู่ทีนี้เขาต้องการค่าสัมบูรณ์ในตัวอย่างนะคะ ตรงนี้ที่เด็กตอบผิดมา เพราะว่าในตัวอย่างมันเป็นกรณีที่ ใส่ค่าสมบูรณ์เข้าไปแล้วเครื่องหมายเปลี่ยน แต่ในกรณีของข้อนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าเมื่อกี้เราลองแทนค่าดูแล้วว่า พอเราแทนค่าไปยังไงมันก็น้อยกว่า มันยังคงมีค่าเป็นบวกอยู่แล้ว เพราะว่าช่วงที่เราเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นช่วง x ที่ตั้งแต่ 9 จนถึง 14 ถูกไหมคะ อันนี้เป็นช่วงเปิดเราไม่รวม 8 กับ 15 เนาะ เพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงเปิด 8 ถึง 15 ก็คือหมายความว่า x มีค่าตั้งแต่ 9 จนถึง 14 ซึ่งมันมากกว่า 7 อยู่ละ ลบ 7 ออกไปยังไงยังไงก็ได้จำนวนเต็มบวก มันจะไม่เป็นจำนวนเต็มลบ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้เข้ามาข้างในตัวเนี้ยมันเป็นบวก เพราะฉะนั้นบวกอยู่ในค่าสัมบูรณ์ถอดออกมา มันก็เป็นบวกเหมือนเดิมนะคะ มันจะไม่เหมือนตัวอย่างที่ยกพาทำในห้อง ดังนั้นตรงนี้พอเจอตัวอย่างคล้ายๆแบบนี้เด็กๆก็ไปตอบให้มันตรงข้ามกันเหมือนตัวอย่าง ซึ่งผิดอย่างที่บอกว่าเด็กๆจะต้องพิจารณาดูว่า x ที่ให้มามันอยู่ในช่วงไหน ต้องดูค่าของมันจริงๆนะคะ ซึ่งตรงนี้เครื่องหมายจะยังคงเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าเหมือนเดิม เหมือนที่คุณครูยกตัวอย่างว่าฝั่งนี้ถ้าตรงนี้เป็น 9 ตรงนี้เป็น 10 มันก็คือ 2 มันก็คือค่าสมบูรณ์ของ 2 กับ 3 พอถอดออกมายังไง 2 ก็ยังคงน้อยกว่า 3 เหมือนเดิม เครื่องหมายไม่ได้เปลี่ยน นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะได้ว่า f x 1นะคะน้อยกว่า f x 2ตัวนี้กำหนดให้มาตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่า x 1น้อยกว่า x 2ฟังก์ชัน f x 1ก็น้อยกว่าฟังก์ชัน f x 2เพราะฉะนั้นมันไม่ได้สวนทางกันมันไปในทิศทางเดียวกัน ข้อนี้ก็เลยตอบว่ามันเป็นฟังก์ชันเพิ่มนะคะ บนช่วง 8 จนถึง 15 นี่ โอเคเนาะ ต่อมาครูขอต่อเรื่องต่อไปเลยนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ก็คือฟังก์ชันผกผัน ฟังก์ชันผกผันก็คือเหมือนตอนที่เราทำinverse ของความสัมพันธ์ถูกไหมคะ หรือว่า ตัวผกผันของมันตอนนั้นก็คือสลับ x y นะคะแล้วก็จัดรูปให้มันใหม่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เหมือนกัน แต่ในการตรวจสอบฟังก์ชันผกผันตอนที่พาทำในห้องมี 2 แบบถูกไหมคะ ก็คือใช้นิยามกับใช้ทฤษฎีบท ใช้นิยามก็คือเป็นการสลับที่ x y นะคะ แล้วก็ดูว่ามันเป็นฟังก์ชันไหม ถ้ามันเป็นฟังก์ชันโอเค มันคือฟังก์ชันผกผัน หรือถ้าใช้ทฤษฎีบทก็คือ f มันจะมีฟังก์ชันผกผันได้ก็ต่อเมื่อมันเป็นฟังก์ชัน1ต่อ1ดังนั้นถ้าเราตรวจสอบว่าฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชัน1ต่อ1เราก็สามารถหาฟังก์ชันผกผันของมันได้แน่นอนนะคะ ก็คือสลับ x y จัดรูปเหมือนเดิมทีนี้ในแบบฝึกหัดที่ฝากเด็กๆไปทำนะคะ หน้าที่ 15 นะคะ ข้อนี้เพราะฉะนั้นในการหาฟังก์ชัน inverse หรือว่าตัวผกผันของฟังก์ชันก็คือการสลับ x y ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เด็กๆสลับอันนี้ขอโทษแบบนี้ก่อนค่ะ สลับ x y ก็จะได้เป็นจากเดิมนะคะ ตรงนี้เรามี อ๋อ เดี๋ยวลืม ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราจะเป็น y เท่ากับ 2x ลบ 5 เพราะฉะนั้นสลับ x y ของเราก็จะกลายเป็น x เท่ากับ 2y ลบ 5พอได้มาแบบนี้เราจัดรูปเพื่อให้อยู่ในรูปของ y เท่ากับ x 1 ก้อนนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้เปลี่ยนสัญลักษณ์นี้ให้มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของฟังก์ชัน เพื่อที่จะให้จัดให้อยู่ในรูปของฟังก์ชัน inverse นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จัดรูปย้ายข้าง x เท่ากับ 2y ลบ5ลบ5ย้ายมาเป็นบวกนะคะ เป็น x บวก5เท่ากับ 2y นะคะ 2 กับ y คูณกันอยู่ เพราะฉะนั้นก็ย้ายมาหารนะคะ ก็จะได้เป็น x บวก5ส่วนด้วย 2 เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ ฟังก์ชัน inverse ของมัน f inverse ของ x ตัวนี้นะคะ ก็จะเท่ากับx บวก 5 ส่วนด้วย 2 นะคะ ข้อนี้ก็ตอบ ต่อไปข้อที่ 2 เรามีตัวนี้นะคะ ก็จะกลายเป็น y เท่ากับ 3x บวก 2 นะคะ สลับ x y สลับ x y เพื่อหา inverse ของมันนะคะ ตัวนี้ก็จะได้เป็น x เท่ากับ2โทษ x เท่ากับ 3y บวก 2 นั่นก็คือ x ลบ 2 เท่ากับ 3y 3คูณอยู่ย้ายมาหารนะคะ ก็จะเป็น x ลบ 2 ส่วน 3 เพราะฉะนั้น f inverse นะคะของ x อันนี้มีลบ 1 หรือไม่มีก็ได้ f inverse ของมันก็คือ x ลบ 2 ส่วน 3 นะคะ ตอบ ในของข้อ 1 กับข้อ 2 ยังไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ย้ายข้างตรงนี้ยังโอเคอยู่ แต่ทีนี้ที่เห็นว่าผิดกันเยอะนะคะ ก็คือข้อ 3 กับข้อ 4 นั่นเองทีนี้ข้อนี้นะคะ มันอยู่ในรูปของเศษส่วน พอมันย้ายข้างเศษส่วน ตรงนี้เด็กๆต้องดูก่อนว่าเราย้ายอะไรไปก่อนนะคะ ซึ่งตัวนี้จากข้อที่ 3 เราเท่ากับ y เท่ากับ 1 ส่วนด้วย x ลบ 3 ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเหมือนเดิมเราจะต้องสลับ x y สลับ x y นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะกลายเป็น x เท่ากับ 1 ส่วนด้วย y ลบ3นะพอได้มาแบบนี้ ก้อนนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าก้อนนี้มันหารกันอยู่ 2 ตัวนี้มันเป็นตัวหารที่อยู่ข้างล่างเป็นตัวส่วนมันอยู่ด้วยกัน พอเด็กจะย้ายข้างเด็กจะย้ายลบ3แยกออกมาจากตัวนี้ไม่ได้นะคะ เด็กจะต้องย้ายมันไปทั้งหมดเลย ดังนั้นตัวนี้จะกลายเป็น x นะคะ คูณกับ y ลบ3ยกขึ้นมาทั้งก้อนฝั่งนี้เท่ากับ 1 เสร็จเรียบร้อยแล้วเราต้องการ y ไว้ทางซ้าย เราก็เก็บ y ลบ3ไว้ก่อน x มันคูณอยู่ถูกไหมคะ มันคูณอยู่แล้วก็ย้ายกลับไปหาร เพราะฉะนั้นพอย้ายกลับมาหารแบบนี้เหลือลบ3เราไม่ต้องการลบ3เราย้ายมาทีหลังนะคะลบ3เราย้ายมาเป็นบวกทีนี้2ตัวเนี้ยมันเคยอยู่ด้วยกันอยู่แล้วลบ3ตัวเนี้ยมันเป็นลบย้ายมาทีหลังย้ายมาบวกข้างหลังตัวนี้นะคะก็จะกลายเป็นบวก3โอเคเนาะจะได้คำตอบแบบนี้ห้ามย้ายมาแล้วมาบวกไปข้างล่างแบบนี้ไม่ได้นะคะเพราะ2ตัวเนี้ยมันอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว นะคะตัวนี้เป็นหนึ่งจุดที่ต้องระวัง นะข้อนี้นะคะเราก็เลยได้ว่า f inverse ของฟังก์ชันข้อนี้คือ1ส่วน x บวกด้วย3ต่อมาข้อที่4นะคะข้อที่4ตัวนี้จะเป็น y เท่ากับ1ส่วน x ลบ4พอเราสลับ x y เพื่อหา inverse ของมัน สลับ x y เพื่อหา inverse ก็จะได้เป็น x เท่ากับเศษ1ส่วน y ลบ4ข้อนี้เป็นอีกหนึ่งแบบนะคะข้อก่อนหน้านี้มันเป็นเศษส่วนมันเป็นก้อนตัวส่วนอยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นย้ายก็ต้องย้ายไปทั้งก้อน แต่อันเนี้ยมันเป็น1ส่วน y ต่างหากลบอยู่กับ4ก้อนนี้นะคะมันลบอยู่ข้างนอกต่างหากอยู่แล้วตัวส่วนมีแค่ y ตัวเดียวลบ4มันอยู่ข้างนอกนะคะเพราะฉะนั้นเราสามารถย้ายลบมาฝั่งนี้ได้ ก็จะกลายเป็น x บวก4เท่ากับ1ส่วน y ทีนี้เราต้องการ y y ตัวนี้มันหารอยู่นะคะหารอยู่เด็กๆก็ย้ายขึ้นไปคูณพอย้ายขึ้นไปคูณ x กับ4ตัวเนี้ยมันอยู่ด้วยกันก่อนหน้านี้อยู่แล้วเราก็ต้องเอามันไว้ด้วยกันเหมือนเดิมมันบวกกันอยู่ก่อนหน้านี้อยู่แล้ว y ตัวนี้มาทีหลัง เพราะฉะนั้นมันหารอยู่มันย้ายขึ้นมาคูณมันก็ต้องมาคูณก้อนนี้ทั้งก้อนมันอยู่ด้วยกันอยู่แล้วห้ามไปจับมัน แยกกันนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้เหลือ1เสร็จเรียบร้อยแล้วเราต้องการแค่ y ถูกไหมคะเราก็เก็บ y ไว้ค่ะ x บวก4มันอยู่ด้วยกันถูกไหมเราไม่ต้องการเราต้องการ y ตัวเดียวเราก็ย้ายไปนะคะ2ตัวนี้มันเคยคูณกันอยู่ถูกไหมคะเคยคูณกันอยู่เพราะฉะนั้นย้ายไปก็กลายไปเป็นหารนะคะก็กลายเป็น1หารด้วย x บวก4เอามันมาทั้งก้อนเลยนะคะตรงนี้เราก็เลยตอบว่า ฟังก์ชัน inverse ของข้อนี้นะคะคือ1ส่วนด้วย x บวก4นะคะตอบ ต่อมานะคะตัวนี้เรามาดูข้อที่5ต่อข้อที่5ตัวนี้เป็น เลขยกกำลังเพราะฉะนั้นเราก็ค่อยๆทำเหมือนเดิม นะคะถ้าเป็นยกกำลังมันก็จะมี square root เข้ามาอยู่แล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้ทำเหมือนเดิมสลับ x y ก็จะได้เป็น x เท่ากับ y ยกกำลังสองบวก1มีบวก1ย้ายมาเป็นลบ1เรามี y กำลังสองเราต้องการแค่ y เพราะฉะนั้นใส่ square root ให้มันนะคะ ก็จะเป็น x ลบ1ข้อนี้ก็เลยตอบ ฟังก์ชัน inverse ของ x ตัวนี้เท่ากับ square root x ลบ1ข้อนี้นะคะ ข้อสุดท้าย y เท่ากับ square root x ลบ3เพราะฉะนั้นสลับเพื่อหา inverse ก็จะได้เป็น x เท่ากับ square root y ลบ3ข้อนี้เป็น square root ก่อน เพราะฉะนั้นเราต้องการ y ออกมานอก square root เราก็ต้องยกกำลังสองทั้งสองข้างนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็น x กำลังสองเท่ากับ y ลบ3เนาะกำลังสองเจอ square root หายไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องการแค่ y ฝั่งนั้นมีลบ3เราก็ย้ายลบ3มาบวกนะคะ ก็จะได้ y เท่ากับ x กำลังสองบวก3เพราะฉะนั้นข้อนี้ f inverse ของมันนะคะ ก็คือ x ยกกำลังสองบวก3นั่นเองตอบ เพราะฉะนั้นข้อนี้ในกรณีของการหาตัวผกผันหรือฟังก์ชัน inverse ของมันนะคะเด็กๆก็ สลับ x y ก่อนอันดับแรก แล้วก็ค่อยๆย้ายข้างตัวไหนที่มันแยกออกจากกันไม่ได้ที่มันอยู่ด้วยกันอยู่แล้วมันเป็นตัวส่วน ถ้ามันหารกันอยู่ก็ย้ายไปเป็นทั้งหมด หรือถ้ามันแยกกันนะคะ ก็ค่อยๆย้ายไปทีละตัว โอเคเนาะ